มีทางเดียวที่เราจะสู้กับโรคนี้ได้ก็คือการฉีดวัคซีนค่ะ
ก็เขารณรงค์ให้มาฉีดกันค่ะเพื่อป้องกันตัวเราและคนอื่นๆด้วยอะค่ะ
เราป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันคนรอบข้าง ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเรา safety ตัวเองด้วย
สวัสดีครับสำหรับช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนะครับหมออยากจะขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน เน้นย้ำถึงมาตรการ DMHT เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคโควิด -19 นะครับ หมออยากจะขอเน้นย้ำถึงเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับสำหรับประชาชนที่ไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีน หรือแม้กระทั่งในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยการฉีดวัคซีนเนี่ยครับจะสามารถช่วยลดความรุนแรงของโรคโควิด -19 ได้ หรือจะพูดง่ายๆ ก็คือจะสามารถลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคโควิด -19 ได้นะครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็มาฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นค่ะ
วันนี้ป้ามาฉีดเข็ม 3 แล้วค่ะ พอดีลูกหลานจะกลับจากสงกรานต์นะคะ
ก็ขอให้ทุกคนมาฉีดวัคซีนกันนะคะ